สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการประกอบแบตลิเธียมลงกล่องแอมป์กันนะครับ เป็นกล่อง rack สิบเก้า นิ้วนะครับ ไว้เอาไปใส่ในตู้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยฝั่งด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวอ่านค่าโวลต์นะครับของของแบตนะครับ ซึ่งก็อ่านได้ทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ แปด Channel นะครับนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็เป็น connector นะครับ เอาไว้สำหรับ ไว้มาต่อกับพวก balancer หรือว่าบางทีเซลล์ไหนมีปัญหามากๆ ก็ชาร์จโดยตรงได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ไว้เอาไปใช้งานข้างนอกนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับข้างในก็จะมีชุดของ บี เอ็ม เอส ตอนนี้ก็ใส่ บี เอ็ม เอส ตัวเล็กๆไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ คราวนี้เนี่ยตอนเวลาประกอบเนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นการประกอบลงกล่องก็มันก็ต้องมีการแยกเป็นคู่ๆกันไปนะครับ ซึ่งก็บางช่วงก็เป็น busbar นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เดินสายขนาด สิบ นะครับเบอร์ สิบเอ่อสิบ ตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สายอาจจะดูรุงรังนะครับ เพราะว่าเรามีสายทั้งก็คือสายของ บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็มีสายที่ไว้วัดค่าโวลต์นะครับแบบ cell meter นะครับ แล้วก็จะมีสายที่ต่อออกมากับเจ้า connector ข้างนอกนะครับ ก็จะประกอบลงกล่องตอนนี้ก็เป็นแบตขนาดหนึ่งร้อยห้า แอมแปร์ hour นะครับมันพอก็ทำเป็นกล่องละ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็ได้ประมาณ สองจุดห้า กิโลวัตต์ต่อกล่องนะครับ ซึ่งก็ที่ที่ผ่านมาก็ใช้งานได้ดีนะครับ ซึ่งพอเราประกอบลงกล่องแล้วเนี่ยนะครับ เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็จะมานะครับใส่แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทดลองทดสอบเจ้า Active Balancer อยู่ครับ ถอดไปถอดมานะครับ ในแต่ละตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าเชื่อมกับ connector นะครับ ก็ลองไว้หลายแบบเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะชาร์จบางเซลล์อยู่นะครับ อันนี้ก็แบบทั่วๆไปนะครับ ที่มีขายอยู่ราคานี่แบบ แปด เอส ห้าร้อย นะครับ อันนี้แบบ สี่ เอส นะครับ ราคาถูกนะครับ ส่วนอันนี้ก็แบบ แปด เอส นะครับ ที่เป็นพวกตัวกระแสสูงนะครับ ซึ่งก็ทุกกล่องก็ลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะครับ แล้วก็ต่อสายขึ้นไปนะครับ ก็ไปรวมในชุดเบรกเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวการประกอบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เอาไปใส่ใน rack เพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ